เสื้อใหม่แล้วเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่
ว้าว
กูซื้อไอ้เนี่ย อะไรวะ
ทั้งชุดเหรอหรือแค่เสื้อ
รอยแยกหรือรอยแยก
อ๋อ พี่คอเด็ดอย่าริเวิร์สข้างบน
ส้มหยุดหัวพี่มอน แต่ว่า
เอาเอื้อเฟื้อไปแทนแล้วกัน วันนี้ก็ลองเล่นเกมแป๊บนึง คิดว่าจะเจอตัวอะไรครับคุณเติ้ล ใครเอามาวะเนี่ยฟาร์มโควินเนี่ย ฟาร์มโควิน โอ้อยู่โรงนาเลยวะ มีล็อกเครื่อง เชียบ เฮ้ย ตัวหายตัวนี่หว่า เติ้ลตัววินวอล์กนะ สามเครื่องเลยวะ เขาเจอใครอ่ะทำไมอ๋อ รู้แล้วเจอใคร เพิ่งเห็นข้างล่าง ปั่นไปชิวอยู่นี่จุกเก่งละ สวยตอนนี้เราปั่นไปเสร็จไปแล้วนะครับเครื่องนึง อ้าว อ้าว เติ้ล พี่แกยืนอยู่เฉยๆอะ อะไรนี่ อ้าวทำไมยืนอยู่เฉยๆอะ พี่แกยืนอยู่เฉยๆอยู่บ้านฟ้าน่ะ เติ้ลมาดูเติ้ลมาดู พี่แกยืนอยู่เฉยๆเลยอะ หลุดปะเนี่ย เอ้า ไม่ได้หลุดนี่ มาแล้วไอ้เติ้ลมันมาแล้ว <laughs> เอ้า อะไรวะ อ้าวโดนตีไปเลยทีนึง สงสัยพี่แกหลับในอ่ะ พี่แกหลับในแน่เลยเต้น ปัง ชี้หาย อุ้ยสะดุ้งเลย สะดุ้งเลยครับจาน ครับเดี๋ยวเราไปช่วย หิวเลยวะนึง สะดุ้งเลยเมื่อกี้ เอ้ย เอ้า มีนี้ด้วยเหรอวะ เขามีเนี้ย เขามีเปิร์กความพังพินาศ อะไร อ้าว แตกกันนะ เติ้ลอยู่ไหน มาแถวบ้านฟ้า <laughs> กำลังจะบอกว่าให้มาแถวบ้านฟ้าเลย ไม่อุ้มเหรอ รีโคไหมรีโคไหมเดี๋ยวไป อุ้มละ เอาเห็นกูเฉย อุ้ยอีโดนเฉย ไม้นี้เล่นแล้วโอ้แตกแตกแตก อะไรเอาแล้วทำไมมาอยู่กันอยู่ตรงนี้ แตกอะนะ ไปที่อื่น เอานั่นกูว่าแล้วไปหาที่ฮิวตัวเองก่อนไปกูรีโคบอยู่ กูลุกขึ้นเองกูน่าจะช่วยเพื่อนได้ หลุดว่ะ อ๋อเขาไม่อุ้มกูแล้วไปหาที่ฮิวก่อนแป๊บนึง โอ้โห เติ้ลอยู่ใกล้เพื่อนไหม หรือปั่นอยู่ ปั่นแล้วปั่นเลย ไปปั่นไปปั่นไปปั่น เห็นกูเฉยไอสัตว์ กลับว่ะกลับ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 มันกลับ เติ้ลไปช่วยเพื่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวปั่นต่อ มาอยู่นี่นี่หว่า หิวนะ รีบปั่นเลย มันอยู่ตรงนู้น มันอยู่ตรงฟาร์มมันอยู่ตรงฟาร์ม เห็นไหมนะ ไปอยู่เพื่อนก่อนไปอยู่เพื่อนก่อนเพื่อนอยู่หลังอะ โทเทมไฟอยู่ไหนวะกูยังไม่เห็นเลย อยู่เคนเหรอ เอ้าโดนเอาอีกแล้วเพื่อนกู บอดี้วอล์กแทนแบบ โดนได้ไงวะ ไม้เนี่ยเล่นยังวะ เล่นแล้วอีกโอ้โหไม้หมดแมปแล้วกูว่า เติ้ล หลัง เอ้าไอ้เหี้ยไม่ฟัง เอาหิวเตียงก่อนแล้วกัน มันต้องไปหาโทเทมไฟก่อนวะ ไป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  ไปดูบนเชิงเทียนกัน เผื่อเชิงเทียนมี ไม่มี อ๋อเห็นละ เห็นเพื่อนเต้นไปหาที่ปั่นเลยไปหาที่ปั่นเลย กูหาแป๊บนึง หาโทเทมไฟก่อน แงะแล้วตรงนี้ สวย ปั่นเครื่องกลางทุ่งเลย อ้าวโอเคเต้นไล่ จุกดีๆนะ ไม้มันเหมือนจะพับหมดแล้ว เครื่องนึงจะเสร็จแล้วจุกไว้ อะดรีนาลีนน่าจะติด เฮ้ยเต้นไม่มีนี่หว่าเต้นจุดติด ถอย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  เต้นระวังโดนตี ไม่ไล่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 นี่วันนี่วัน ไม่ใช่เต้นนี่หว่าเต้นเฟิงหมิน เป็นไรแล้วอ้าว เขาไม่ไล่ผมแล้วอาจารย์ โอ้โห ไอที่อย่างเงี้ยแล้วเสือกตีโดนไอห่า มันคุมเครื่องนี้ว่ะเติ้ลไปหาเครื่องใหม่ปะ ไอ้เหี้ย โอ้อะไรของมึง อีหนู อะไรนี่ เฮ้ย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 อะไรของคุณครับเนี่ยเฝ้าผมได้ไงอะเพื่อน เอาแค้นจัดครับเขาแค้นผมจัดเลยอาจารย์ เขาแค้นผมจัดเลยอะ ไม่มีใครมาช่วยเลยวะ <laughs> คนนึงเจ็บ เฮ้ยมีคนกำลังวิ่งมาช่วยอ้าวโดนดึง สวยเติ้ลวิ่งมาช่วยเลย รีบฮิวก่อนรีบฮิวก่อน ฮิวนี่ก่อนฮิวนี่ก่อนเอามา ไปก่อนไปก่อนไปก่อน มึงมันมาแล้ว ไม่เห็นหรอ ไม่เห็นเฉยดูเครื่องเฉย สวย เราปั่นเครื่องนี้เราปั่นเครื่องนี้ รอไหมน่ะ เสร็จเสร็จเสร็จ เราไปเปิดประตูฝั่งหลังอันนี้นะโรงงาน เติ้ล เหมือนมาเลยเปิดเปิดเปิด อยู่เพื่อนโอเคเปิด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  มาแล้ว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  ปิ้ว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  เปิดเสร็จยังเปิดเสร็จยังไปเลยไปเลยไปเลย บอดี้วอล์กบอดี้วอล์ก คานไปคานไปคานไป เอา เยับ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  บอดี้บอลไว้บอดี้บอลไว้ หนึ่ง อย่าเอาสามเอาสามเอาสามเติ้ล เติ้ล โอ้โห ไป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  สวย ออกแล้วออกแล้วละ ฟิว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  ฟิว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  อ้าว อ้าว ไอ้เติ้ลกูตาย อะไรที่ครับเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god